วเชิญ
หัวหลุดเลยลูก
ยังประทับใจ
พิซซ่าหลุดไปเลยนะลูก
ขอนแก่น
เอออีทีมเลิศเออ
หายนะคะเนี่ยบูมกัน
เออ
เป็นดักสัน เป็นดักสัน
ดูที่รอบนี้กระโปรงจะหลุด
โอ้จากนี้ถึงอาทิตย์หน้ายังไม่หมดเลย
เริ่มเลยค่ะ
กินในกระโปรงไม่หลุดตบอ่ะ
เออ
ได้ได้ครับผมได้ไหม ได้ไหม หนึ่งไอ้กระผมไอ้กระผม หนึ่งสองสาม
โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ แม่ อาจารย์อรนุชชอบชุดของคณะสีนี้นะคะบอกว่าทั้งหมดเสร็จแล้วก็ขอยืมหน่อยเหมือนกันนะคะแกจะใส่ไปงานอะไรไม่รู้นะคะ เย็นนี้ใส่ไปงานแต่งงานเหมือนกันค่ะ ต่อไปคณะ